สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม เป็นถึงวันที่ 21 มิถุนายนเนาะ แม่เปิดผ้าได้ไพ่ The Star เลยนะ <laughs> ไพ่แห่งความหวังความฝันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันมักจะบางทีถ้าเรามีความหวังหรือความฝันที่เราอยากจะทำอะไรเนี่ยก็คือให้ทำมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะคะแบบนั้นก็น่าจะดีกว่านะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ทันได้ตั้งตัวหรอกหรือเราอาจจะไม่ได้คิด เราถึงต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอไง พร้อมทุกสถานการณ์นะคะ The Star เนี่ยยังหมายถึงเรื่องของ performance เรื่องของการแสดงได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะแบบได้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยงานเปิดตัวงานโฆษณาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมด้วยนะอาจจะเป็นอีเวนต์ซึ่งมันรวมไปถึงหน้าที่การงานสำหรับบางท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแหล่ด้วยตรงเนี้ยหมายถึงดารานักแสดงได้ด้วยนะคะตรงนี้ นะคะเพราะนั้นก็ เขาเรียกอะไรอะ บางครั้งบางคราวอะไรที่มันเป็นอาชีพที่เราทำอะบางทีเราก็ไม่ มันเหมือนเป็นความเชี่ยวชาญและความชำนาญที่เราเองก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนนะเห็นไหมได้ The Empress มาด้วย The Sun มาด้วยค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เรื่องของหน้าที่การงานนี่คือดีนะมีการ perform เนี่ยดีเลยโดยเฉพาะดารานักแสดงได้ดีนะคะจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเนี่ยโชคหรือโอกาสกำลังเข้ามาหาคุณนะคะเป็นที่รู้จักโด่งดังด้วยโอ้เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับ entertain เนี่ยทั้งหลายแหละนะ เกี่ยวข้องกับ entertain นะคะเรื่องของการแสดงเรื่องของการพูด นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดทุกอย่างนะคะตรงนี้นะจะสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องของความอุปสรรคเนี่ยความลำบากบ้างนะแน่นอนคนเรามันต้องพัฒนาตัวเองคุณนะสิ่งที่สำคัญคือ ทุกงานจำเอาไว้ทุกงานทุกอาชีพล้วนแล้วแต่ต้องพัฒนาตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครแบบมึงทำปุ๊บมึงเก่งเลยไม่มีนะคะล้วนจะต้องผ่านการบ่มเพาะมาด้วยกันทั้งนั้นนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เราเองอาจคือถ้าเป็นงานที่เราคุ้นเคยคุ้นชินเนี่ยก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่คุ้นชินยังเป็นเด็กน้อยบางทีเราก็ต้องอาศัยคำแนะนำเนี่ยนะคะอาศัยคำแนะนำจากคนอื่นด้วยโอกาสดีๆมันเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเข้ามาเนี่ยให้รีบฉวยให้รีบทำนะคะ รีบฝึกรีบซ้อมสิ่งที่สำคัญก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วยเนี่ยตรงนี้ยังหมายถึงความมั่นใจด้วยนะคะในการกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะ present นะคะอันนั้นถึงจะดีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือ เรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นมาด้วยนะคะเพราะสองนี้มันจะไปด้วยกัน โอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็เหมาะนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะใครที่แบบ เคยทำดีมาก่อนด้วยสิ่งที่สำคัญนะเอาเป็นว่าโอกาสในการเจริญเติบโตต่อหน้าที่ของคุณเนี่ยเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเนี่ยสูงมาก แต่อย่างที่บอกนะว่าตรงนี้นะคือไพ่ตัวนี้มันเป็นไพ่แห่งลัคกี้ไพ่แห่งโชคดีนั่นแปลว่าอะไรบางครั้งเนี่ยคือมันส่วนหนึ่งมันต้องมาจากสิ่งที่เราทำด้วย นึกออกไหมเนี่ยสิ่งที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำดีมาตลอดเนี่ย โชคก็จะยิ่งแบบทวีคูณเข้าไปอีก นึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอาจจะทำได้ระดับหนึ่งไอ้โชคนี้มันก็จะช่วยส่งเสริม support ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมก็จะเป็นลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ผลงานเรานั้นเนี่ย ผลงานในอดีตว่าคุณทำยังไงคุณได้ไพ่6ถ้วยด้วย อันนี้ในอดีตมันทำมายังไงมันก็จะมาส่งผลในอนาคตนั่นเองนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะจริงๆแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยทำเนี่ยบางคนบอกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีนี่แหละ ลักษณะของไพ่จะบอกเลยว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำมันจะสะท้อนและส่งผลออกมาในตอนนี้คือต้องเข้าใจนะว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนว่าทำมาทั้งชีวิตกว่าจะได้ใช่ป่ะแต่พอมานี่มาแบบเปรี้ยงปร้างนะเข้าใจไหมเนี่ย มาแบบปังๆอ่ะ อะไรประมาณนั้นมันคล้ายๆกับอะไรอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพราะฉะนั้นอย่าละความพยายามนะใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จแปลว่าโอกาสยังมาไม่ถึงคุณไง บางคนนี่คือแบบโอ้โห มักจะพูดว่าคนนั้นเขาโชคดีนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วคุณอย่าลืมว่าสิ่งที่เขาโชคดีคือเขาสะสมมาก่อนนะ นะเขาสะสมก่อนเนี่ยสะสมมาตั้งแต่อดีตเลยนะ บางคนบอกอดีตชาติจะว่างี้ก็ได้นะคุณนะคะมันเป็นบุญเก่าอะนะคะกินบุญเก่าสำหรับบางคนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกไงว่าให้ทำดีสะสมความดีจริงๆแล้วคือว่าถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การคือสะสมประสบการณ์และความสามารถความเชี่ยวชาญนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญในเรื่องการทำงานไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชี่ยวชาญเมื่อไหร่ที่คุณมีความมั่นใจเมื่อไหร่ที่คุณแบบสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองสม่ำเสมอเนี่ยนะ โอ้โหยังไงคุณก็เติบโตอ่ะโอ้ดีนะเติบโตในอาชีพการงานของคุณสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำด้วยเป็นสิ่งที่แบบคุณอยากจะทำอันนี้สำคัญมากนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในสิ่งที่เรารักต่อให้มันมีอุปสรรคมากแค่ไหนเนี่ยเราก็สามารถทำมันออกมาได้ด้วยดี นึกออกไหมคะเพราะมันเป็นสิ่งที่เรารักไง อันนี้ก็สำคัญบางคนบอกโอ้ไม่รู้จะอย่างเด็กน้อยเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ว่าอยากโตไปอยากทำอะไรก็ให้ดูก่อนว่าเราอะถนัดด้านไหนเราชอบทำอะไรเป็นพิเศษ นั่นแหละเรามีความสามารถอะไรเป็นพิเศษมันคือ talent ไง ก็ให้ส่งเสริมตัวเองในด้านนั้น นะคะส่งเสริมตัวเองในด้านนั้นคือฝึกฝนฝึกปรือฝีมือด้านนั้นอย่าเพิ่งไปดูแคลนว่าแบบโอ้มันได้เงินคือถ้าคุณเอาเงินเป็นตัวตั้งนะ มันจะลำบากเพราะท้ายสุดแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีรายได้สูงก็จริงนะแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบอะท้ายสุดแล้วคุณก็อยู่มันไม่ได้นะ นึกออกไหมคะเพราะมันจะมีความเบื่อหน่ายในสิ่งที่เราทำไงเพราะเราไม่ได้รักไงแต่มันได้เงินดีไง แล้วเราก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยรู้งี้อย่างนั้นรู้งั้นนึกออกไหมคะเราก็ต้องมานั่งคิดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องตรงนี้ด้วยนึกถึงอดีตบางคนสำหรับบางท่านเนี่ยรู้งี้น่าจะอย่างนั้นอย่างนี้นึกออกไหมคะแต่สิ่งที่สำคัญคือบางทีอ่ะบางคนก็บอกเอ้ยแต่งานที่เราชอบแม่งไม่ได้ตังค์ แต่คุณอย่าลืมนะทุกวันนี้เนี่ยแนวโน้มในเรื่องการหาเงินเนี่ยมันเยอะมาก บางคนโอเคได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้แชร์เนี่ยทำแบบให้คนอื่นเขาเห็นว่าที่ฉันชอบแล้วมันน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะนึกออกไหมแบบของกระจุกกระจิกน่ารักของที่ไม่คิดว่าจะทำเงินได้อ่ะคุณ แต่มันกลับกลายเป็นที่ต้องการอ่ะมันกลายเป็น niche market มันกลายเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบอะมีคนอยากได้ ของกระจุกกระจิกอะ ไอ้วาดรูปปุ๊กปิ๊กอะไรนั่นน่ะนึกออกไหมคะสติ๊กเกอร์นึกออกไหม ดูเหมือนไม่ทำเงินใช่ปะแต่มันกลายเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ แล้วมันก็ทำให้เราได้งานเข้ามาเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราได้ตังค์ด้วยนะ แล้วมีชื่อเสียงมีที่รู้จักด้วยทำคอนเทนต์ให้คนอื่นเข้ามาดูด้วยโอ้โหทีนี้ รายได้มาหลายทางเลยคุณ ใช่ไหม แต่สิ่งที่สำคัญนะไอ้พวกนี้มันจะทำได้คือเราต้องมีความมั่นใจแล้วก็เก่งในเรื่องการ present ด้วยนะเนี่ย เก่งในเรื่องการ present จะดีนะคะพูดเก่งด้วยมีจังหวะจะโคนนู่นด้วยมันก็จะทำให้อะไรมันดูน่าสนใจมากขึ้นจะไอ้ดูเล็กๆอ่ะดูไม่มีอะไรแต่มันดูน่าสนใจขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็มันนี่คือ talent มันคือความสามารถเฉพาะตัวซึ่งแต่ละคนมีไม่เหมือนกันต้องบอกไว้ก่อนนะคะมีไม่เหมือนกันแต่มันฝึกกันได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะคือ ถ้าเรารักแล้วเราชอบจำเอาไว้นะอะไรที่เรารักแล้วเราชอบแล้วเรามีความตั้งใจความพยายามเนี่ยนะคะมันสุดท้ายมันจะได้ดีเสมอนะจำเอาไว้นะคะซึ่งแน่นอนว่าบางคนก็ไม่รู้ไอ้คำว่าได้ดีคือแค่ไหนอ่ะคือเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันไงบางคนบอกโอ้มี5 ล้านดีใจแล้วมีบางคน10 ล้านดีใจบางคนมี100 ล้านถึงจะรู้สึกดีใจบางคนอยากมีเงินพันล้านเพราะฉะนั้นเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเงินน้อยๆเนี่ยแต่ครอบครัวมีความสุขก็คือจบไงสำหรับบางท่านเขาไม่ได้ทะเยอทะยานอะไรขนาดนั้นเขาขอแค่ได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็ได้แชร์ได้แบ่งปันแล้วทำให้คนอื่นได้แบบ มาร่วมพูดคุยกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้น ไอ้นิยามความสุขแต่ละคนไอ้นิยามความสุขความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคือตัวเราเองก็ต้องเป็นคนที่ค้นหา นะคะว่าตัวเราจริงๆแล้วความสุขของเราอยู่ที่ตรงไหนความสำเร็จของเราคือตรงไหน ไม่จำเป็นต้องไปคิดแบบต้องเหมือนชาวบ้านนั้นไม่ใช่นะคุณนะคะเพราะชีวิตเราคือชีวิตเราชีวิตเขาก็ชีวิตเขานะคะจะไปลอกเลียนแบบก๊อปปี้อะไรขนาดนั้นก็คงไม่ได้ นะคะบางคนมีเงินเยอะมีชื่อเสียงอ่ะแล้วเป็นไง มันกลายเป็นแบบ กลายเป็นขยะไปแล้วอ่ะในตอนเนี้ยนะคะด้วยความที่แบบว่า หลงระเริงอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นคือแต่ใดก็ตามนะเรื่องของความสุขความสำเร็จเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง นะ แล้วก็หาเป้าหมายของตัวเองให้เจอเนี่ย หาเป้าหมายของตัวเองให้เจอหาความฝันไล่ล่าหาความฝันของตัวเองอย่างนั้นจะดีกว่านะคะแน่นอนว่าตรงนี้เป็นตัวที่บอกเลยว่าสำหรับชาวราศีเมถุนนี่คือดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนความสำเร็จมันกำลังจะมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันใครที่ทำดีไปก่อนเนี่ยอันนี้สำเร็จแน่นอนแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เพิ่งเริ่มแล้วมันจะได้ไม่มันก็ต้องเริ่มไงใช่ไหมคะก็ต้องเริ่มทำแล้วสะสมไปเรื่อยๆนะคะแต่คนที่เพิ่งเริ่มเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ใน stage ไหนระดับไหนเลเวลไหนของคุณก็ตามนะโชคของคุณมันจะมานะคะจะมามากมาน้อยก็ต้องแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาทำอะไรไม่มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเนี่ยการงานกันถือว่าดีนะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทางที่ดีนะคะโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างที่สูงใครที่อยากทำอะไรก็คือรีบทำก็แล้วกันรีบกอบรีบโกยก็จะลักษณะนั้นนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะเรื่องการงานการเงินก็ค่อนข้างที่จะรุ่งเรื่องความรักก็ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครนะที่ยังอยากจะมีลูกเนี่ยไพ่เด็กไพ่ท้องขึ้นเยอะแยะเลยนะคะใครที่อยากมีลูกมีลูกยากเหลือเกินนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลูกนะ นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นลูกที่มาจากการต้องไปปรึกษาหมออะ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะอาจจะเป็นด้วยอย่างที่บอกค่ะเวลาเรื่องการงานการเงินมันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้การที่มีลูกเนี่ยมันจะยาก เพราะอะไรเพราะว่าสภาวะเรื่องการทำงานร่างกายเรามันเครียด ไม่ค่อยได้นอนมั่ง กังวลนู่นนี่นั่นการตั้งท้องก็จะยากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมีลูกคือมีลูกจากการไปหาหมอเงี้ยนะคะให้หมอช่วยก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่มีโอกาสได้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองมีแฟนแล้วคือดีมีครอบครัวนี่คือดีนะมันยังหมายถึงเรื่องของการแต่งงานได้ด้วยบางคนมีลูกก่อนแต่งก็มีนะสำหรับบางท่านนะคะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นนะเดี๋ยวนี้ สังคมเขาเปิดกว้างเนาะมีลูกบางคนแบบไม่มีลูกก็ไม่แต่งอะเอาดีๆใช่ไหมมันกลายเป็นเงื่อนไขไปซะงั้นนะ แต่ <laughs> สำหรับบางคนก็รู้สึกว่าโอเคก็คือแบบ ต่อให้ไม่มีลูกอยู่ด้วยกันมันก็อยู่ด้วยกันได้แต่ว่าท้ายสุดแล้วการมีลูกมันดูแลดูจะเป็น ปัญหาเป็นปัจจัยขึ้นมาสำคัญน่ะ สำหรับคนที่มีอันจะกินนะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะแต่สำหรับชาวบ้านทั่วๆไปในการมีลูกมันก็เหมือนกับความสุขอย่างหนึ่งในครอบครัวนั่นเองมันช่วยเติมเต็มที่ทำให้ครอบครัวมันดูเป็นครอบครัวก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นก็คือการมีลูกก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะแต่อาจจะเป็นเรื่องดีและทำให้การมีลูกเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงก็โชคดี บางคนนี่คือมีลูกแล้วเสริมดวงนึกออกไหมคะก็จะเป็นลักษณะจริงๆสำหรับบางคนนะยิ่งมีลูกยิ่งดวงดี ก็ <laughs> จะเป็นลักษณะนั้น แต่ว่า สำหรับใครที่กำลังเป็นคนโสดอยู่ในช่วงนี้เนี่ยคนโสดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบจะแย่นะจริงๆแล้วเหมือนกับคุณมีความสุขนะคะในช่วงนี้แล้วคุณมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยหล่อสวยดูดีว่างั้นเถอะนะคะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่แน่นอนว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจอะไรใครใครสักเท่าไหร่มีโอกาสที่ใครที่เคยมีแฟนเนี่ยแฟนเก่าจะกลับมาเจอกัน นะในช่วงปลายปีช่วงปีใหม่จะมาให้ของขวัญของกำนัลอะไรก็ whatsoever นะคะแต่มีโอกาสที่ได้เจอกัน นะคะถามว่ามีโอกาสจะ return ไหมสำหรับบางท่านมีโอกาสนะจะบอกให้โดยเฉพาะว่าคนที่แบบ เลิกกันไปด้วยความไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง อันนี้มีโอกาส return ค่อนข้างที่สูง นะคะ แฟนเก่านะคะ return สูงมาก <laughs> บอกเลยนะคะเพราะอะไรเพราะมันเหมือนกับตอนนั้นนะเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางครั้งมันเป็นเพียงแค่ความเขาเรียกอารมณ์ชั่ววูบ แล้วก็แบบ นะเอาเป็นว่ามันก็มีปัญหากันนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเคลียร์แล้วก็เข้าใจกันนะคะเหมือนกับต่างคนต่างรู้จุดบกพร่องของตัวเองเนี่ยนะคะโอกาสจะ return เนี่ยสูงมากนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่โสดแท้ๆจริงๆก็อย่างที่บอกต่อให้คุณโสดแท้ๆเลยนะที่ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีความรักเนี่ยคุณก็ยังเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพยายามที่ทำตัวก็ได้เสริมเสน่ห์ของตัวเองอะทำศัลยกรรมตกแต่งอะไรเงี้ย เปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนสไตล์เนี่ยทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คนที่เคยรู้จักเราแต่ก่อนเนี่ยที่ไม่เคยสนใจเราเนี่ยหันมาสนใจเราด้วยนะ เฮ้ยเธอทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้นนึกออกไหม <laughs> นี่แหละ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เสริมเสน่ห์เสริมความมั่นใจนะคะแล้วก็ดึงดูดคนอื่นเข้ามาหาตัวเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็มันก็มีโอกาสที่จะสานต่อเรื่องความสัมพันธ์เพราะฉะนั้น ลักษณะไพ่นี่คือโสดเนี่ยมีโอกาสได้แฟนนะ ในขณะที่คนที่มีครอบครัวมีโอกาสได้ลูก ใครได้เคยเลิกกันไปก่อนเนี่ยมีโอกาสได้คืนดีกันอีกโอ้โห ก็นะก็ดีเกิน <laughs> ดีเกินไปไหมนะแต่ต้องเข้าใจนะว่าโชคชะตาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะจังหวะของชีวิตของแต่ไม่เหมือนกันต่อให้คุณเกิดราศีเดียวกันก็ไม่ได้เกิดราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องเกิดพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งเนี่ยบอกเนี่ยแล้วแต่บุญแต่กรรมนะที่เคยทำมานะคะ แต่ตรงนี้มันจะช่วยส่งเสริมพูดง่ายๆมันจะช่วยส่งเสริมนะคะที่จะทำให้ ช่วงนี้ชะตาชีวิตเราเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเองนะคะนะก็หวังว่า คลิปในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ